โรงเรียนบ้านไสไทย ตั้งอยู่หมู่ที่ 4 ตำบลไสไทย อำเภอเมือง จังหวัดกระบี่ สร้างเมื่อวันที่ 13 ตุลาคม พุทธศักราช 2481 เป็นอาคารเรียนชั้นเดียว โครงสร้างทำด้วยไม้เครื่องกลม หลังคามุงด้วยจาก บนเนื้อที่ 2 ไร่ 3 งาน 64.40 ตารางวา ซึ่งได้รับการบริจาคที่ดินจากนายตีหนูพุก ต่อมานายราบง่าฝา นายกองค์การบริหารส่วนตำบลไสไทย สังกัดกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น กระทรวงมหาดไทย ได้รับการถ่ายโอนโรงเรียนบ้านไสไทย จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากระบี่ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ เมื่อวันที่ 22 เมษายน พุทธศักราช 2557 ได้ทำการปรับปรุงและซ่อมแซมใหม่ให้ดูสวยงาม และเปิดทำการเรียนการสอนครั้งแรก ในสังกัดองค์การบริหารส่วนตำบลไสไทย กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น กระทรวงมหาดไทย เมื่อวันที่ 18 พฤษภาคม พุทธศักราช 2558 ในระดับประถมวัย และระดับประถมศึกษาปีที่ 1 มีนักเรียนทั้งหมด 54 คน ปัจจุบันโรงเรียนบ้านไสไทย จัดการศึกษาในระดับประถมวัย และระดับประถมศึกษาปีที่ 1-6 มีนักเรียนจำนวน 220 คน วิสัยทัศน์ของสถานศึกษา เด็กมีคุณภาพ ด้วยการเรียนรู้ที่หลากหลาย อย่างทันสมัย ก้าวไกลด้วยสไตล์รีสอร์ท บนพื้นฐานของหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง อัตลักษณ์ของสถานศึกษา ด้านที่ 1 อัตลักษณ์ด้านบุคคล ยิ้มง่าย ทักทาย ไหว้สวย ด้านที่ 2 อัตลักษณ์ด้านอาคารสถานที่ โรงเรียนสไตล์รีสอร์ท โรงเรียนบ้านไสไทย บริหารงานโดย นายคำนึงรุ่งเรือง ผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนบ้านไสไทย ข้าราชการครูจำนวน 5 ราย พนักงานจ้าง และบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 17 ราย คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน นายวิรัตเกี่ยวข้อง ประธานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน และคณะ โดยมีที่ปรึกษาคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานจำนวน 4 ท่าน นายพัชรินทร์ปลอดฤทธิ์ นายพยอมจันนิ่ม นายสมบูรณ์แต่งเกลี้ยง และนายประพันธ์สุขย้อย โรงเรียนบ้านไสไทย มีการบริหารจัดการอย่างไร
ผมมีแนวคิดที่ว่าทำโรงเรียนเปรียบเสมือนบ้าน
ที่บ่มเพาะผู้เรียนให้มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ตามมาตรฐานการศึกษาของชาติ ให้ผู้เรียนเป็นผู้เรียนรู้ ผู้ร่วมสร้างสรรค์นวัตกรรม และความเป็นพลเมืองที่เข้มแข็ง ในรูปแบบสไตล์ไสไทยโมเดล โดยมีการน้อมนำศาสตร์พระราชา หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาประยุกต์การเรียนรู้แบบเชิงรุก Active Learning มีการคิดริเริ่มใหม่ๆที่ดี นำเทคโนโลยีมาใช้ในการบริหารจัดการ มุ่งมั่นทำงานด้วยใจ สามารถตรวจสอบและประเมินผลได้ อีกทั้งยังมีภูมิรู้ ภูมิธรรม ภูมิปัญญา มีทักษะชีวิต และมีภูมิคุ้มกันที่ดี ภายใต้การบริหารจัดการ PDCA เพื่อให้เกิดโอกาส ความเสมอภาค ความเท่าเทียม ความร่วมมือ และมีคุณภาพ ตามนโยบายของท่านนายกราบห้าฝา นายกองค์การบริหารส่วนตำบลไสไทย
จากโอกาส ความเท่าเทียม ความร่วมมือเพื่อคุณภาพผู้เรียน โรงเรียนบ้านไสไทยได้มีคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ที่มีความรู้ ความสามารถ มีความเข้มแข็งในการพัฒนาการจัดการศึกษา อีกทั้งยังได้รับความร่วมมือจากชุมชน ผู้ปกครอง ให้การสนับสนุนในการจัดสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ โรงเรียนบ้านไสไทยได้มีการทำพิธีลงนามความร่วมมือ MOU กับสถานประกอบการทั้ง 8 โรงแรม เพื่อให้มีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา ครูชุมชน สู่การพัฒนาโรงเรียนให้มีความเป็นเอกลักษณ์ จิ๋วแต่แจ๋ว 5 ปีของการจัดการศึกษา สู่ความสำเร็จที่น่าภาคภูมิใจ ผลการประเมินความสามารถทางด้านการอ่านของผู้เรียน Reading Test ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ปีการศึกษา 2561 ค่าเฉลี่ยร้อยละ 77.26 ปีการศึกษา 2562 ค่าเฉลี่ยร้อยละ 96.07 ปีการศึกษา 2563 ค่าเฉลี่ยร้อยละ 96.91 เมื่อเปรียบเทียบผลการประเมิน 3 ปีย้อนหลัง ปรากฏว่ามีผลการประเมินที่มีค่าเฉลี่ยเพิ่มขึ้นทุกปี ผลการประเมินคุณภาพผู้เรียน National Test ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ปีการศึกษา 2561 ค่าเฉลี่ยร้อยละ 48.27 ปีการศึกษา 2562 ค่าเฉลี่ยร้อยละ 53.10 ปีการศึกษา 2563 ค่าเฉลี่ยร้อยละ 67.04 เมื่อเปรียบเทียบผลการประเมิน 3 ปีย้อนหลัง ปรากฏว่ามีผลการประเมินมีค่าเฉลี่ยเพิ่มขึ้นทุกปี และในปีการศึกษา 2563 จัดอยู่ในลำดับที่ 1 จาก 12 โรงเรียนในสังกัดท้องถิ่นจังหวัดกระบี่